โชว์คลิปรับ 100 เซฟเลยจ้า รออะไรอยู่ MYEONGRYUN JINSA GALBI บุฟเฟ่เกาหลีที่คนเกาหลีมาต่อคิวกิน เข้าถึงฟีลเกาหลีได้สุดๆ ถ่านไม้ real charcoal smoke กลิ่นหอมหวนมาก เมนูซิกเนเจอร์ที่ผมประทับใจนะครับ เป็นซี่โครงหมักซอสผลไม้ของเขาเลย อีกเมนูหนึ่งก็เป็นหมูสามชั้นหนาๆนะครับ ผมอะมาย่างแล้วก็แบบไฟลุกโชนเลยทีเดียว โอ้โห สุดยอด เมนูการย่างมีถึง 9 อย่าง มีให้เลือกเพียบเลยครับ ของกินเล่นก็มีมากมายนะครับ เข้าถึงฟีลเกาหลีจริงๆ แต่ผมมาสะดุดที่เบอร์เกอร์มินิคัลบี้เนี่ยอร่อยจริงนะฮะ เอาหมูซิกเนเจอร์ของเขาเนี่ยใส่เข้าไปด้วย ผักบนบาร์ก็สดสด เต็มไปด้วยกิมจิหลายอย่าง บรรยากาศในร้านก็สุดโมเดิร์น เหมือนหลุดเข้ามาในซีรีส์เกาหลี เห็นคนมากินกันเยอะก็เลยตามมา คุ้มค่า 399 บรรยากาศฟีลแบบเก่ามากมาย ลายอาหารมากมายหลากหลาย ห่อผักทานคู่กับซอสหัวหอม นำหมูย่างมาจุ่มซอสซัมจังกินกับข้าวสวย ห่อผักกินกับซอสบุลโกกิซัมจัง กับซิกเนเจอร์ของเขา มันได้ฟีลแบบเกาหลีมากๆ ของกินเสริมก็มีด้วยนะ
ต้องลองค่ะ
ซุปกิมจิรสชาติเข้มข้นเข้าถึงเนื้อ ไข่ตุ๋นอวบอิ่มฟูฟ่องในหม้อร้อน มีงาโรยข้างบนหอมมาก ซุปเต้าเจี้ยวหอมหวานมีความเปรี้ยวเล็กน้อยกับเต้าหู้ชิ้นเล็กๆ
บะหมี่เย็นแบบเผ็ดและไม่เผ็ด
กระชับรสด้วยซอสมัสตาร์ด
มีน้ำแข็งปกคลุม เส้นเหนียวนุ่มน่ากิน
ซุปกิมจิเต้าหู้อ่อน เต้าหู้อ่อนร้อนแน่นๆในหม้อร้อน โชว์คลิปจากหาของกินรับ 100 บาท พิกัดอยู่ในแคปชั่น